การประหยัดคือความรู้สึกขาดแคลนใช่ไหมคะครูคำว่าประหยัดก็คือการอดออม การยับยั้ง การระมัดระวัง การมัธยัสถ์นี่คือการประหยัดโดยทั่วไปผู้คนในโลกมายาจะให้น้ำหนักคำว่าประหยัดไปในทิศทางของความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่เพียงพอ เช่น เราสอนลูกว่าให้ประหยัดเงิน เพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเงินไม่พอ เงินมีน้อย เงินหายาก เป็นต้น นี่คือการประหยัดในรูปแบบของโลกมายาของผู้คนโดยทั่วไปสำหรับกฎแรงดึงดูด การประหยัดจะใช่ความรู้สึกขาดแคลนหรือไม่คำตอบก็คือเป็นได้ทั้งสองอย่างค่ะ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเรา ถ้าการประหยัดครั้งนั้น เราให้ความรู้สึกว่ามีน้อยมีไม่พอ การประหยัดนั้นเท่ากับการขาดแคลน แต่ถ้าการประหยัดนั้นเรารู้สึกว่าไม่ใช่การมีไม่พอ ไม่ใช่การรู้สึกว่าสิ่งนั้นมีน้อย ก็ใช่ การประหยัดครั้งนั้นจะไม่ใช่ความรู้สึกขาดแคลน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเบื้องลึกของความรู้สึกในการประหยัดในเรื่องนั้นๆ ในอดีตก่อนการตื่นรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดโลกแห่งจิตวิญญาณ ครูเป็นคนประหยัด ประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดเงิน ยิ่งประหยัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมความประหยัดนั้นมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินเหลือเก็บ เดี๋ยวครูเจาะลึกให้ในวันนี้ในเรื่องของการประหยัด การประหยัดแท้จริงแล้วอยู่ที่ความรู้สึกณตอนที่ครูตื่นรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดโลกแห่งจิตวิญญาณครูเข้าใจอย่างลึกซึ้งในคำว่าประหยัดครูให้ความหมายใหม่ในมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณนั่นก็คือประหยัดเพื่อเป้าหมายไม่ใช่ประหยัดเพราะความรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่พอไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้นอีกต่อไปประหยัดเพื่อเป้าหมายที่ครูพูดถึงเมื่อสักครู่ครูแค่ตั้งเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองไม่ให้รู้สึกขาดแคลนอีกต่อไปนั่นก็คือครูประหยัดน้ำประหยัดไฟเพื่อช่วยโลกเปลี่ยนเป็นความรู้สึกนี้ครูประหยัดเงินเพื่อเป้าหมายของตัวเองฉันประหยัดเงินเพื่อเอาไว้ซื้อบ้านเอาไว้ซื้อรถเอาไว้ซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองหรืออะไรคำว่าประหยัดครูเปลี่ยนความรู้สึกว่าขาดแคลนไม่พอเปลี่ยนเป็นเป้าหมายฉันประหยัดเพื่อเป้าหมายความรู้สึกขาดแคลนก็เลยหายไปมีแต่ความรู้สึกว่าอยากเก็บเงินนี้เอาไว้เพื่อเป้าหมายในวันข้างหน้าที่ตั้งเอาไว้ครูเปลี่ยนจากความรู้สึกว่าประหยัดประหยัดด้วยความรู้สึกขาดแคลนเป็นการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของเงินครูแบ่งเงินเอาไว้เงินส่วนนี้เอาไว้ใช้แบบที่เรารู้สึกว่าเพียงพอสำหรับเราในเดือนนั้นๆแบบสบายสบายแล้วครูแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นเงินเก็บครูเรียกเงินเก็บว่าเงินอุ่นใจเงินอุ่นใจนี้แหละที่เรามักจะสอนลูกหลานว่าประหยัดประหยัดประหยัดเก็บเงินเอาไว้เก็บเงินเอาไว้แต่เราสอนในทิศทางที่เป็นลบเราจะเปลี่ยนความรู้สึกประหยัดที่ให้ความหมายไปในทิศทางที่เป็นลบได้อย่างไรเรามาเจาะลึกตรงนี้กันตรงคำว่าเงินเก็บหรือเงินอุ่นใจ โดยส่วนตัวของครูครูจะแบ่งเงินเอาไว้ เงินที่ใช้จ่ายต่อเดือนเพียงพอและสะดวกสบายต่อเดือนนั้นๆเพราะฉะนั้นท่านที่ปรารถนาจะประหยัดใน เดือนนั้นๆ คุณต้องไหลลื่นนะคะ ไหลลื่นในการใช้จ่าย พร้อมกันนั้นก็ยังคงมีเงินส่วนหนึ่งเป็นเงินเก็บ ซึ่งเราเรียกกันว่าเงินอุ่นใจ ในเงินเก็บหรือเงินอุ่นใจเนี้ยเราจะเก็บยังไงให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่ความรู้สึกประหยัดแบบขาดแคลนอีกต่อไป นั่นก็คือตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้กับเงินเก็บหรือเงินอุ่นใจนี้ เรามีเงินเดือนหนึ่งก้อน เราเก็บเอาไว้ตั้งเป้าหมายว่าเก็บไว้เพื่ออะไร ซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อกระเป๋า ซื้อทองคำค่าเทอมลูกหรืออะไร เปลี่ยนความรู้สึกขาดแคลนเป็นเป้าหมาย เราเก็บเงินนี้ไว้เพื่อเป้าหมาย ในตอนที่เราเก็บเราจะรู้เลยว่าเพื่ออะไร เพื่อบ้าน ความรู้สึกไม่ขาดแคลนนะคะ เพราะเรากำลังเก็บสิ่งนี้เพื่อบ้าน แล้วจะเห็นภาพบ้าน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 เต็มไปหมดเลย เพราะเราให้ความรู้สึกแบบนี้ จากเดิมที่เก็บแล้วไม่พออีกแล้วอะไม่พออีกแล้วอะแต่เราเปลี่ยนใหม่เป็นเก็บเพื่อบ้าน ความรู้สึกแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง พลังงานไม่เหมือนเดิม แตกต่างกัน การประหยัดจึงไม่ใช่การประหยัดในรูปแบบของการขาดแคลนอีกต่อไป แต่เป็นการประหยัดเพื่อดึงดูดเป้าหมายให้ใกล้เข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ด้วยภาพที่เราเห็นด้วยความรู้สึกใหม่ๆที่เรารู้สึกกับเงินเก็บหรือเงินอุ่นใจคำตอบของคำถามที่ว่าการประหยัดคือความรู้สึกขาดแคลนใช่ไหมคะครูคำตอบก็คือเป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเรารู้สึกยังไง ความรู้สึกจริงๆที่เรามีต่อการประหยัดในครั้งนั้น เรารู้สึกอย่างไร ถ้ารู้สึกว่าไม่พอก็ใช่ การประหยัดในครั้งนั้นเท่ากับการขาดแคลน แต่ถ้าเราประหยัดแล้วเรารู้สึกว่าฉันทำสิ่งนี้เพื่อเป้าหมาย แล้วเราอิ่มเอมปิติมากกับการประหยัดในครั้งนี้ เท่ากับคุณไม่ขาดแคลน แต่คุณกำลังให้ความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ในเรื่องนั้นๆ ความคิดเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม ในท่านที่สอนลูกหลานให้ประหยัดเงิน แม่ต้องทำงานหนักมากเลยนะเนี่ยลูกกว่าจะได้เงินนี้มาประหยัดประหยัดหน่อยและอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเราปรารถนาที่จะสอนลูกหลานในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบของกฎแรงดึงดูดให้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นการสอนเพื่อเป้าหมาย อย่างเช่น ลูกหนูเก็บเงินนี้เอาไว้นะ เพื่อไปเที่ยวตอนปิดเทอม เพื่อไปซื้อของเล่น เพื่อจุดประสงค์อะไรล่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขารู้สึกอยากเก็บและเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก ลองดูนะคะ เก็บค่าขนมเอาไว้สัก 20 บาทนะ เพื่อเอาไว้ซื้อของเล่นตอนปิดเทอม เพื่อเอาไปเที่ยวทะเลตอนปิดเทอม แล้วดูแววตาเขาเขาจะมีความรู้สึกอยากเก็บว่าเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวตอนปิดเทอม แต่ถ้าเราพูดแล้วต้องลงมือกระทำตามสิ่งนั้นนะคะ อย่าให้เด็กๆต้องเหมือนฝันสลายหรืออะไรอย่างเงี้ย ตั้งเป้าหมายให้กับหนูน้อย ให้กับลูกหลาน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้สำหรับเขาและสำหรับเราจะได้มีกำลังใจในการเก็บเงิน และเปลี่ยนความรู้สึกประหยัดในแบบขาดแคลนเป็นความรู้สึกสนุกสนาน และรู้สึกดีรู้สึกอยากประหยัดการสอนให้ลูกหลานประหยัดแบบขาดแคลนจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราตั้งเป้าหมายในการประหยัดให้กับเขา การประหยัดเนี่ยเราไม่ควรประหยัดเสียจนตัวเองไม่ซื้ออะไรทานเลย เคยมีญาติหรือมีเพื่อนที่แบบว่าประหยัดมากๆ จนแบบไม่ซื้ออะไรทานเลยไหมคะ ครู มีครูเคยรู้จักท่านหนึ่งประหยัดมากจนทราบมาว่าขาดวิตามินเพราะไม่ทานอะไรเลยแบบนั้นไม่เอานะคะทุกคนการประหยัดในที่นี้ครูหมายถึงการแบ่งสรรปันส่วนเงินที่เรามีให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายในเดือนนั้นๆพร้อมกันนั้นก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อเป้าหมายของเราในส่วนที่เราแบ่งเอาไว้ใช้จ่ายในแต่ละเดือนนั้นต้องเพียงพอและสร้างความสะดวกสบายให้กับตัวเราไม่รู้สึกว่าขาดแต่อย่างใดเรายังคงใช้จ่ายยังคงมีกินมีใช้โดยปกติแบบที่ไม่ต้องอดออมเสียจนไม่กินอะไรเลยต้องไม่ใช่แบบนั้นนะคะถ้าแบบนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของความรู้สึกขาดแคลนน่าที่จะเข้าใจแล้วนะคะครูคิดว่าหลายๆท่านน่าที่จะอยากทราบว่าการประหยัดเนี่ยคือความรู้สึกขาดแคลนหรือไม่ครูได้ตอบให้แล้วในไลฟ์นี้นะคะนำไปปรับใช้กับตัวเองโอเคไหมคะ